สวัสดีครับผมพบกับเราช่องพังทองเงินช้างไทยอีกแล้วครับผมวันนี้จะพามาดูวิวบรรยากาศตอนเช้าๆครับผมที่นอนของน้องๆช้าง นี่ครับ บรรยากาศเช้าๆครับผม เมื่อวานฝนตกครับพากันเล่นเต็มที่เลยครับผม นี่บรรยากาศเช้าๆครับผม ของน้องๆช้าง เชือกก็จะอยู่ฝั่งนี้ครับ น้องแซนดี้ อยู่คนเดียวเลยครับผม นั่นก็ยายทองจาน นี่ก็ น้องนาเดีย น้องปุกกี้ ที่เราอยู่มันจะเป็นชั้นครับ เป็นชั้นมัน แต่ที่นอนของช้างไม่ชันครับผมเพราะว่าเราปรับ ปรับให้เป็นที่เรียบ ได้ผูกมัดช้างได้ครับ ซิโก้อยู่ฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวจะให้มาดูน้องปุกกี้ น้องปุกกี้ปุกกี้แสนโซน นี่ครับซิโก้อยู่ เห็นอยู่ข้างบนนู้นครับ อยู่เออเดี๋ยว มาดูปุกกี้ ไอ้ ดู จะทำอะไรกับน้องนาเดียครับมาดู <laughs> ก็จะเล่นกันครับ น้องนาเดียนิ่งเลยครับผม ควานยังไม่มาครับยังไปเกี่ยวหญ้าอยู่ครับยังไม่มาครับผม บรรยากาศยามเช้าๆครับอันนี้ยังเช้าอยู่ครับดูดูครับ สองตัวนี้จะถูกกันมาก ลักกี้กับทองเงินอยู่ชั้นบนครับผม นี่จะเป็นที่กักขังน้ำ แล้วเรา ซื้อน้ำ มาเราก็จะมาปล่อยไว้ ข้างบนครับแล้วมาปล่อยมาไว้ข้างล่างเพื่อจะไว้อาบตอนเช้าๆครับ นี่ครับ น้ำก็ไม่ค่อยมีครับ เหลือง น้ำไม่ค่อยมีครับผม นี่ เราจะให้ดูควานครับ ควานก็ มาแล้วครับคนหนึ่ง เริ่มทยอยมาแล้วครับ วันนี้สังเกตดูเหลืองทุกตัวเลยครับเมื่อวานฝนตกครับผม เมื่อวานฝนตกแต่หัวค่ำเลย วันนี้จะมี ดินทั้งตัวเลยครับแต่ละเชือกครับ เกตได้ลักกี้ครับ เหมือนช้างเผือกเลยครับผม บรรยากาศที่นอนของ น้องๆช้างครับ นี่ นี่เป็นรูครับเขาจะเจาะ น้องๆช้างก็จะเจาะเล่นครับ เวลา ฝนตกหรือ มีน้ำขังก็จะเจาะเล่นครับ ดูดูดูปุ๊กกี้ก็จะทำอะไรผม ไอ้ไอ้ดูดูครับ ถอยมาแล้วชอบเล่นครับนะอ่ะ อ่ะดูครับ พ่อพ่อแม่แม่พี่ดูครับ ดู ดู เล่นกันแล้วครับ สองตัวนี้ชอบเล่นมากครับ หยอกกัน ครับ เดี๋ยวจะพามาดู ทุกๆเชือก นี่ น้องแซนดี้ จะอยู่คนเดียวครับ น้องแซนดี้จะอยู่คนเดียวครับ ตรงนี้สบาย คนเดียว พามาดู ยายทองจันทร์ พ่อควานพ่อพ่อพ่อควานมาแล้วครับพ่อควานตีครับ เอาสวัสดี เอฟ ซี หน่อยเรียกพ่อควานสวัสดีครับเออ พ่อควานมาจากเกี่ยวหญ้ามาเกี่ยวหญ้าไหนครับพ่อควานวันนี้
เกี่ยวหญ้าข้างล่างเนี่ยครับล่างเขาครับผม
อ๋อ เกี่ยว เพิ่งมาจากเกี่ยวหญ้าครับนี่น้อง วันนี้ยายไม่ใช่น้องแล้วยายทองจันทร์ครับผม ยายทองจันทร์
ถ้ายายต้องจันทร์ขึ้นบน
อันนี้อายุจะมากกว่าเพื่อนหน่อยครับผม สี่สิบห้าปี พ่อพ่อควานจะพาขึ้นแล้วครับ ควานจะเอาขึ้นไปข้างบนแล้วครับเพราะว่าอยู่ข้างล่างอากาศร้อนครับ จะไป ข้างบนครับผม อยู่ อยู่ข้างล่างอากาศร้อนเพราะว่าข้างบนจะมีสแลมครับ อากาศไม่ร้อน ที่นี่ก็ไว้ นอนกลางคืนครับ ยกล้อได้ไหมพ่อควานยกล้อได้ไหม
ยกล้อได้ครับตัวนี้
<laughs>
สองตัวนู้นก็ยกล้อได้เหมือนกันครับบรรยากาศดีครับ
อ๋อ ยกล้อได้เนาะ
ครับผม จะพาคุณยายกินต้นกล้วยครับวันนี้ตัดต้นกล้วยมาให้ครับ
อ๋อพาคุณยายไปกินต้นกล้วยเนาะช่วงนี้ไม่มีหญ้าเนาะ
หาต้นกล้วยมาให้คุณยาย
อ๋อพาคุณยายไปกินต้นกล้วยพ่อควานบอก
หาหญ้ายากครับไม่แต่หญ้าแห้งครับ
อืม อยากฝนก็ไม่ตกเพิ่งตกเมื่อวานครับ เพิ่งตกตกเมื่อวานครับ ทุกตัวสังเกตได้ครับมีดินเต็มเลยครับผม นี่แต่ละตัวครับ ดูลักกี้ ฝนตกเล่นเต็มที่เลยครับผมจะล้างเสร็จเร็วไหมวันนี้ ดูครับ อันพวกควานเอาไปขึ้นไปแล้วครับทองจันทร์ ขึ้นไปกินหญ้าข้างบนแล้วครับ นี่ ทองเงินโยกอยู่เลย ทองเงินกับลักกี้ จะนอนบน ดูวิวทุกวันครับ ว่าตรงนี้วิวจะสวยมากกับ น้องแซนดี้ นั่นครับอยู่ข้างหลังทองเงินครับ ทองเงินลักกี้ถูกกันมากครับเป็นพี่น้องกันเพื่อน ญาติกันครับผม เป็นเพื่อนซีเลย ดู คืนเมื่อวานฝนตกครับ เล่นเต็มที่เลย ทองเงินก็เหมือนกันครับ น้ำก็ไม่ค่อยไหล น้ำก็ไม่ ไม่ค่อยมีด้วยครับ ฝนตกก็ตกนิดเดียวครับยังไม่พอมีน้ำครับ น้ำยังไม่ไหลที่ ดูครับ เต็มที่เลย แต่ละเชือกครับ สงสัยจะมีความสุขนั้น นานแล้วไม่เจอน้ำครับไม่เจอฝนครับ นี่ ลิลลี่ครับ ตัวนี้จะไม่ถูกกับพ่อควานครับ เป็นพ่อควานไม่ได้ครับจะ วิ่งใส่เลย อืม ลักกี้ก็ตัวใหญ่ วันนี้เล่นเต็มที่เลย โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โอเค ทองเงินโยก อยากจะขึ้นแล้วครับ โยกใหญ่เลย นี่วิวจะสวยมากครับ ยิ่งตอนเย็นนะครับวิวสวยมาก ปุกกี้ แต่อยากจะขึ้นแล้วครับเห็นเพื่อนขึ้นแล้วอยากจะขึ้นแล้ว ดิ้นไปดิ้นมาอยู่ครับปุกกี้ เดีย เดีย เดียเอ้ย เคยได้กินครับเรียกปุ๊บ หันมาเลยครับผมเดียบูดสูง บูดสูงเลยจับมือเลยบูดสูงบน สูง จับมือเลยบูดสูงจับมือเออดูดูดูครับ รู้ครับ เก่งเก่งมากครับน่าเดียเก่งมากย่าเก่งเก่งเก่ง งานแซนดี้จะอยู่คนเดียวอยู่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพังทองเงินช้างไทยด้วยนะครับผม ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ครับช่วยติดตาม ช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผม เพราะว่าช่องของน้องยอด sub ยังน้อยมากครับผม ยอดซับยังน้อยมากและเป็นช่องน้องใหม่ด้วยครับ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ครับช่วยติดตามให้ช่องของน้องด้วยนะครับผม พวกเราตกงานอยู่ทั้งหมดเก้าเชือกครับอยู่ ที่นี่ครับเราอยู่ด้วยกันทั้งหมดเก้าเชือกครับ เดี๋ยวพ่อควานจะเอาทยอยขึ้นไปเรื่อยๆครับทีละเชือกทีละเชือกเพราะว่าควานก็ มีน้อยครับ ช้างเยอะควานน้อยครับ สำหรับคลิปวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม